สวัสดีครับพวก Vape Talk by Jack ครับ มา เห็นตรานี้ไหมครับ นึกออกไหมครับ ตามชื่อนะครับ Vape King นะครับ วันนี้ผมมากับ Vape King เหมือนเดิมนะครับ แบรนด์นี้นี่เขา แหมเขาไม่ยอมตายกับกระแสจริงๆนะ เขายังคงอยู่บนวงการบุหรี่ไฟฟ้าเราอยู่เรื่อยเป็นแบรนด์คนไทยนะครับผม ถ้าถามว่าที่ผมพูดว่าเขาไม่ยอมตายคือแบบ เขาพัฒนาอยู่เรื่อยนะครับเขาจะมีกลิ่นนู้นกลิ่นนี้แล้วก็กลิ่นมันก็ไม่ได้แบบ มันก็เขาก็พัฒนากลิ่นใหม่ๆนะคือไม่ได้แบบว่าซ้ำซากจำเจกับแบรนด์อื่นสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถามว่าผมก็เพิ่งเคยเห็นน้ำยากลิ่น rose tea อ่ะก็คือกลิ่นชากุหลาบอ่ะ ถามว่าชากุหลาบเราเคยกินไหมของจริงที่เป็นน้ำก็เคยนะครับมันเป็นกลิ่นกุหลาบนะ แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะมีใครเอากลิ่นชาอันนั้นอ่ะมาทำเป็นบุหรี่ไฟฟ้านะผมชื่นชมเขาตรงนี้นะ เป็นน้ำยาไทยที่แบบว่ะมันมีอะไรให้น่าติดตามอยู่ด้วยนะครับ มากับ Vape King นะครับขวด 60 ml นะครับราคา220 บาทนะครับผม นะตรงนี้เขียนว่า rose นะที่แปลว่า ดอกกุหลาบนะครับ tea ที่แปลว่าชานะก็คือรสชากุหลาบนั่นเองนะครับ มาจะแบบอย่างนี้นะเป็นน้ำชามีดอกกุหลาบสีชมพูนะครับ ซึ่งเราก็คิดว่า กลิ่นกุหลาบที่เราได้กลิ่นจริงๆเป็นยังไงวะแบบเหมือนดอกกุหลาบนะ มันเหมือนเป็นกลิ่นหอมเข้มๆเหมือนมีกลิ่นเปรี้ยวหน่อยๆนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ มาดูด้านนี้กันดีกว่าครับผมนี่เขียนว่า rose tea Flavor Premium E-Liquid นะครับ Manufactured by Vape King Made in Thailand นะครับ 60 ml นิโคติน3นะครับ PG 50 VG 50นะครับตัวนี้เล่นกับแท้งสบายๆนะครับ Shake well before use คือเขย่าก่อนนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะผมเขย่ามาแล้วแหละนะครับก็เห็นป่ะยังมีฟองนิดๆเห็นป่ะเพื่อนๆเห็นป่ะ ยังมีฟองนิดอยู่นะครับ ก็เขย่านะครับผมให้มันเข้ากันนิดนึงเนาะ ตรงนี้ก็คือสแกนเลยนะครับสำหรับการเข้าเว็บไซต์ของเขานะครับผม โอเคตรงนี้คำเตือนเนาะ ไม่มีอะไรนะครับผม มา คือทีนี้เนี่ยชากุหลาบเนี่ยผมก็ ไม่รู้ว่าเขาจะทำมาแบบไหนนะแบบเย็นมาหรือเปล่าไม่รู้นะ ชิมก่อนนะครับผม รสชาติชานะ ตอนดมนี่ผมยังไม่รู้สึกเท่าไหร่ถึงความเป็นกุหลาบเท่าไหร่นะครับแต่ว่า มีกลิ่นบางๆนะ มันเป็นชาแหละครับตอนดมและตอนชิมนะมันเป็นชาแหละแต่กลิ่นที่มันเป็นกุหลาบจริงๆผมยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ อย่าเพิ่งตัดสินนะครับ สูบกันดีกว่านะน้ำยาออกสีเหลืองๆนะครับเพื่อนๆเห็นในขวดปะของเหลืองๆนะก็ถือว่าหนืดใช้ได้นะ แต่ผมว่าอย่างเงี้ยแหละ ดึงแท้งได้นะครับไม่มีปัญหาหรอก PGG 50นะครับ ออกเหลืองนิดๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นสีแบบรู้นะ เพิ่งได้มาเมื่อวานเองนะครับ ก็จัดรีวิวให้เพื่อนๆเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเคยดูมาแล้วก็ลองดู channel ผมอีกทีก็ได้นะ เพราะว่าหรือเคยสูบแล้วนะครับ เผื่อเรามาแชร์กันนะว่า เรามาแชร์กันดีกว่าว่า เอ๊ะ ที่เพื่อนๆซื้อมาสูบแล้วนะครับ กับที่ผมสูบเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผม เนาะ ปึ๊บลงไปนะครับชโลมให้ทั่วก่อนนะครับ ให้มันเหมือนแบบ ให้ตัวสำลีมันนำร่องน้ำยาสักนิดนึงก่อนนะครับ ควันเป็นยังไงนะ เหมือนกุหลาบที่อยู่ในน้ำหอมอะครับ นะเหมือนกุหลาบที่อยู่ในน้ำหอมแหละ เพื่อนๆสังเกตไหมว่า ไอ้ตัวนี้ผมเปลี่ยนไปนะ เดิมมันเป็นหนังดำนะครับ ผมไปซื้อสติกเกอร์คาร์บอน Kevlar มาติดนะครับ ม้วนหนึ่ง89 บาทนะ ผมติดแม่งทุกอย่างเลย ผมพูดจริง ทุกอย่างในบ้านผมตอนนี้แม่งกลายเป็นคาร์บอนหมดแล้ว นะครับแต่พอแปะผมมันก็ถูกมันก็สวยดีนะ คือของเก่ามันเริ่มเก่าแล้วครับ ไอเนื้อเดิมมันเป็นเนื้อหนัง มันเป็นหนังนะครับ ผมก็ติดมันก็เท่ดีนะ ติ๊กเกอร์ ม้วนหนึ่ง89 บาทก็โอ้โหเพื่อนแปะได้เพียบเลยนะครับผม แล้วก็สวยดีนะครับ มาเรามาต่อนี้ดีกว่านะครับผม โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นดมชิม ยังไม่เท่าสูบนะครับ แต่ที่ผมชิมเมื่อกี้เหมือนจะเย็นๆนิดๆนะ เห็นนะโอ้โหไฟแรงไฟแรง ปึ๊บ มาชิมกันดีกว่านะครับว่า เป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้ กุหลาบว่ะ กุหลาบว่ะ มันคือชากุหลาบจริงๆอ่ะ ใช่ใช่ใช่คืองี้คือผมไม่ติดกับคำที่ว่า พอเป็นกุหลาบแหละผมดันไปนึกถึงดอกกุหลาบเว้ย ซึ่งแน่นอนกลิ่นที่เราได้กลิ่นในดอกกุหลาบพวกเราทุกคนจำได้ครับ แต่พอผมชิมผมลองสูบนะ คำว่าชากุหลาบมันชัดมาก อย่างผมเคยกินพวกชามิ้นท์หรือชาพวกกลิ่นต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละสมมติว่าชากลิ่นวานิลาอย่างเงี้ยมันก็เป็นวานิลานะครับแต่ว่ามันไม่ได้วานิลาเหมือนขนมนะ เป็นวานิลาที่ไม่เหมือนขนมซะทีเดียวนะมันมีความเป็น ชัดเจนของมันในรูปแบบของที่มันทำมาในรูปแบบของชานะครับ ดมชิมผมไม่รู้สึกกลิ่นของกุหลาบนะแต่พอสูบปุ๊บ เฮ้ยกุหลาบว่ะผม Amazing กับร้านนี้นะ เนาะกุหลาบได้ไงเนาะ220 บาทนะโอ้โหตอนแรกกะว่าเอ้ยแม่งไม่ตรงแน่เลยว่ะไม่ตรงปกแน่เลยว่ะพอสูบแล้วผมโดนใจนะ อ่ะมาแล้วมาบอกคะแนนกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนะครับความเย็นก่อนนะครับเพื่อนๆความเย็นเต็ม10ผมให้3นะเย็นนิดๆคือเย็นแบบ ไม่ถึงกับสดชื่นนะถ้าสดชื่นคือ15เต็ม10นะครับนี่ผมให้สัก3หรือ4นะคือเย็นแบบนิดๆนะครับเย็นให้รู้สึกเพราะผมคิดว่าถ้าใส่เย็นมากเดี๋ยวมันจะไปแย่งกลิ่นกุหลาบเอานะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะตามที่ผู้ผลิตเขาตั้งใจทำนะครับ ความหวานนะครับเพื่อนๆเต็ม10ผมให้3ถึง4นะครับไม่หวานมากนะครับ เหมือนจะมีรสขมนิดๆของชานะครับมีความรสชาติเป็นชากลิ่นกุหลาบเนี่ยตอนสูบนะครับ ตอนสูบเนี่ยได้กลิ่นไม่เท่าไหร่ตอนพ่นออกมาเนี่ยกลิ่นชากับกลิ่นกุหลาบเนี่ยมาเต็มๆเลยนะครับผม เป็นความชัดที่อยู่ในเกณฑ์ที่สบายๆนะครับไม่ถึงกับเข้มมากจนแบบ หนักเกินไปนะครับเป็นน้ำยาที่ผมเข้าใจคอนเซปต์เขาแล้วคือแบบว่าเขาคงไม่ใส่เย็นมามากหรือหวานมามากไม่งั้นมันจะกลายเป็น มันจะเสียรสชาติของความเป็นชากุหลาบไปจริงๆนะครับเวลาเรากินชากุหลาบจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะครับเนาะเขาใส่เย็นมาก็พอเหมาะนะผมว่า ตัวนี้นะความทดฮิตแทงคอนะครับนิก3ไม่ต้องพูดถึงยิ่งนิกสมัยนี้นะครับไม่มีคำว่าบาดคอหรือแทงคอนะครับลื่นๆเลยนะครับเพื่อนๆ เนาะ ตัวนี้ คะแนนตรงปกนะครับเพื่อนๆ ตรงปกเหรอตรงปกชากุหลาบเหรอครับ ผมขอให้10เต็ม10เลยได้ไหมเพราะผมรู้สึกว่า มันก็ตรงปกเขาอะเขาบอกชากุหลาบมันก็เป็นชากุหลาบจริงๆอะซึ่งมันมีรสชาติชาอยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ไม่มีนะมีนะมีกลิ่นนิดๆนึงแล้วมีความเป็น กุหลาบแบบที่อยู่ในชาจริงๆท่านเพื่อนลองไปชิมชากุหลาบมาก่อนแล้วลองมาสูบผมว่าเหมือน นะครับความตรงปกผมให้10เต็ม10เลยสำหรับ Vape King นั้นแบรนด์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับหายห่วงเรื่องคุณภาพนะครับส่วนคะแนน overall โดยรวมเหรอ ผมก็ไม่รู้ไปหักอะไรเขาอะนะ ผมให้10เต็ม10เลยแล้วกันเนาะ นะครับผมไม่รู้จะไปหักอะไรเขาอะ มันสูบมันรู้สึกดีอะ เนาะคือคะแนน overall โดยรวมผมรวมคะแนนของความรู้สึกว่าเวลาสูบจริงๆแล้วอะโดยรวมทั้งหมดแล้วรู้สึกยังไงอะ ซึ่งผมรู้สึกดีอะมันรู้สึกหอม หอมรู้สึกดีอะนะครับมันก็ไม่รู้จะหักคะแนนอะไรเขานะ10เต็ม10ไปเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ น้ำยา Vape King รสชากุหลาบ ขวดนี้นะครับผม220 บาทเท่านั้นเองนะครับ60 ml นะน้ำยาคนไทยนะครับลองไปอุดหนุนกันดูนะครับเพื่อนๆนะก็ท่านเพื่อนอยากได้ลิงก์นะครับก็มาถามผมได้นะครับร้านนี้ผมได้มาจากร้าน Vapor Sure นะครับผม Vapor Sure ก็อยู่ คู่กับ วงการเวฟบ้านเรามาหลายปีนะครับผมเนาะลองไปกดดู คราวนี้ผมนิดนึงว่า ถ่านเนี่ยผมถามเพื่อนนิดนึงว่าถ่านก้อนหนึ่งเนี่ยนะครับ เพื่อนๆใช้อันนี้เป็น VTC 5A นะผมใช้มาประมาณ2ปีละ2ปีถึง3ปีนะครับผม3ปีกว่าแล้วด้วยนะครับ มันก็ยังไม่เสียยิ่งอีกอันนึงตัว AWT สีแดงที่ผมใช้อยู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับนั่นผมใช้มาจะ4ปีนะครับผม4ปีละมันก็ยังไม่เสียครับวันนี้เพื่อนผมไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดของ ช่องหนึ่งนะครับ ของเว็บของใน Facebook นะ ผมก็บอกว่าAWT มันยังใช้ได้อยู่นะผมใช้มา4ปีแล้วเขาก็ แนวหัวเราะเยาะผมนะเพื่อนๆเคยใช้ถ่าน นานสุดเท่าไหร่ครับผมมาแชร์กันนิดนึงนะครับว่า1เดือน6เดือน6เดือนพังนะครับผมแต่ผมแปลกมากไอ้2ก้อนนี้กับ AWT ผมอ่ะ อันนี้ VTC 5A นะครับเปลี่ยนปลอกมา 4-5 ครั้งแล้วแล้วก็รวมไปถึง ตัว AWT สีแดงนะครับซึ่งเป็นเขาบอกว่ามันเป็นถ่านที่ไม่เหมาะกับการเวฟนะครับแต่ผมก็ใช้จนทุกวันนี้นะ4ปีละนะครับ4ปีแล้วตรงนี้สั้น3ปีไปปลายแหละมันห่างกันมากเท่าไหร่หรอกนะครับผม เนาะ ผมใช้มาเนี่ย3ปี4ปีนะครับมันยังไม่พังอ่ะซึ่งผมก็สงสัยมันพังหรือยังวะผมเลยไปขอยืมถ่านของรุ่นน้องผมเป็นเวฟเซลล์สีทองนะครับใหม่ๆซึ่งกดแล้วดูดเนี่ย เปรียบเทียบกันเนี่ยความดันไฟไม่ต่างกันเลยเพื่อนๆดูดิ เนี่ย มันยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ใช้รีวิวทุกครั้งแหละผมมีถ่านไม่กี่ก้อนหรอกครับเพื่อนๆเพื่อนๆใช้แล้วนะครับก็ลองมา เล่าให้ผมฟังหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆใช้กันกี่เดือนกี่เดือนกี่เดือนนะครับบางคนใช้3ปี1ปี3เดือน ก็มีนะครับส่วนใหญ่โอห์มที่ผมใช้อยู่ประมาณ 0.3 นะครับถึง 0.2 บางทีใช้ 0.7 ก็มีนะครับผมโอห์มผมไม่สูงนะแล้วผมก็จะใช้แบตผมจะไม่มีคำว่าหมดนะครับจะไม่มีคำว่าขึ้นสีแดงนะคือผมเปลี่ยนคือผมชาร์จแทบทุกวันดีกว่านะครับจะไม่มีคำว่าลงต่ำเลยนะ มาก็ ฝากเพื่อนๆไว้มาแชร์กันด้วยนะครับสำหรับเรื่องถ่านนะก็วันนี้ขอฝากน้ำยา Vape King Rose Tea นะครับชากุหลาบนี้ไว้ให้เพื่อนพิจารณาด้วยนะครับผมไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรจากเขานะแต่ผมแค่อยากมาเล่าให้เพื่อนผมเฉยๆว่า น้ำยาไทยดีๆมันเยอะมากนะครับสมัยนี้เนาะนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยมีอะไรก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ